บกับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวแล้วก็บ่าวทักษิณออนอตตี้ด้วยนะครับก็วันนี้เรามาอัดคลิปเนี่ยวันนี้วันที่ วันที่ยี่สิบห้าเนาะใช่ไหมยี่สิบห้ากันยาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเวลาตอนนี้ก็ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีห้าทุ่มนะพี่น้องบ้านเฮานะครับมาอัดคลิปวันนี้นำผลไม้เก้าอย่างจำนวนสี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดมาแก้บนงวดที่แล้วหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ทำไมต้องแก้บนอ่ะก่อนอื่นครับแชร์ให้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราโดนปิดกั้นการมองเห็นเราโดนแกล้ง ใครที่ดูอยู่ใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงสาธุต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อ่ะนะครับต้องพูดก่อนว่าเลขเราเนี่ยกลับมาเข้าเนี่ยสามงวดซ้อนแล้วนะครับ นะ ต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาใครใครที่เจออยู่ว่ามีการขายหวยมีการไปเอาเข้ากงเข้ากลุ่มอะไรให้กดออกเลยนะครับของจริงอาจารย์น๊อตตี้ไม่มีเวลาไปคุยกับใครนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าของจริงจะไม่ทักไปเล่นกับใครแน่นอนครับไม่ไม่บังคับซื้อหวยสมัครเว็บพนันไม่มีนะครับให้กดออกเลยด่ามันได้เลยครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับคืองวดแรกที่เข้าก็คืออันนี้หนึ่งตุลาเนาะหนึ่งตุลาสิบหกกันยาหนึ่งกันยาก็คือสองแปด สิบหกกันยาสี่เก้าเม็ดเดียว แล้วเอ้ยไม่ใช่ มัน มันต้องนู่นดิ สิบหก สิบหกสิงหา สองแปด หนึ่งกันยาสี่เก้าเม็ดเดียวแล้วก็ สิบหกกันยาก็คือหกหกสองนะครับมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ สี่เก้านี่เม็ดเดียวงวดเมื่อกี้นะครับอาจารย์บอกว่า ฝันเห็นงูจงอางใหญ่ นะครับยกหางวิ่งได้ยกหางอาจารย์ก็เลยตีเป็นหกหกวิ่งได้ จำได้ไหมเหตุการณ์มันคล้ายตัวเดิมถึงเลขเราจะเจาะไม่เข้าเพราะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ตัดหกสองออก จะเจาะไม่เข้าก็จึงอาจารย์ก็เลยว่าซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มีหก หกมาสองตัวอีกแล้วครับเหมือนปีก่อนครับเวลาเจาะไม่เข้าเวลามันหลุดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละปีก่อนที่ออกเจ็ดเจ็ดห้าอะไรเงี้ยเห็นไหมเลขวิ่งเลขรูดจะมาสองตัวงวดนี้ก็หกหกสองครับอ่าหกมาตั้งสองตัว ไอ้เรื่องฝันที่บ้านเลขที่สามเจ็ดอันนั้นแล้วแต่ใครจะถูกไม่ถูกครับอ่ะ ก็มีคนถูกก็ยินดีด้วยแล้วใครสายรูดใครบอกซื้อตามที่อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกอ่ะก็เต็มๆนะครับเนาะก็เห็นรัฐบาลจะออกอะไรเลขสามตัวอะไรไม่รู้เนาะก็เออดีดีดีนะครับในเป๋าตังตอนนี้ก็ก่อนอื่นครับอาจารย์ได้สั่งลอตเตอรี่ไว้ที่ที่แผงหน้าสำนักนี่ เลขที่อาจารย์สั่งก็คือซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดลอตเตอรี่หลักสอง หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มีเลขสอง สองแปด สองห้าห้าแปดแล้วก็สองสามครับฟังอีกครั้งย้ำอีกทีสองแปด สองห้าห้าแปดแล้วก็สองสามครับ สามตัวท้ายนะครับลอตเตอรี่สองแปดห้า สองแปดสาม สองแปดห้า สองแปดสามชอบสุดเม็ดเดียว สองแปดแปดสอง ทำไมครับเลขเดิมมีโอกาสออกสูงเลขเลขวันนี้อาจติดสองนะครับเพราะอาจารย์เหมาลอตเตอรี่หลักสองมาเลยในเป๋าตังอะไรเพียบเลยก็คืออย่างเงี้ย ฝันอีกแล้วพี่น้องอาจารย์ฝันว่าเนี่ยอาจารย์บ้านหลังเก่าอีกแล้วเมื่อคืนก็บ้านหลังเก่าฝันหอดจะเฮี้ยนหลังเก่าครับมีความเชื่อมโยงกับเฮี้ยนหลังเก่าในฝันน่ะ มีไอ้เหนือลูกชายอาจารย์กำลังนั่งเล่นคอมอยู่ ซึ่งบ้านเลขที่หลังเก่าคือหนึ่งสามเจ็ดที่เราถูกกันสามเจ็ดไงที่อาจารย์ถูกอยู่กลางน้ำท่วมเลยเพราะว่าอาจารย์เพิ่งไปช่วยน้ำท่วมเชียงรายแล้วก็หนองคายมาตอนนี้ทีมงานอยู่ที่นครพนม นะครับทีนี้ ในฝันนั้นเจองูเยอะแต่ไม่ใช่งูจงอางเป็นงูเห่าตัวเล็กๆเป็นร้อยตัวเลยครับ จำไว้นะครับงูใหญ่คือเก้างูเล็กคือเจ็ด แปลว่าเจ็ด น่าลุ้นนะ หลายตัวพร้อม อืมในบ้านเลขที่คือหนึ่งสามเจ็ด สามเจ็ดออกไปแล้วมันเหลือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับก็เลยว่าเออถ้าใครชอบเจ็ดก็ไปใส่หนึ่งเจ็ดหรือว่าสองเจ็ดเอาเลขสองเราไปคุยก็ได้อันนี้เป็นฝันนะครับแยกแต่ฝันแต่ว่าฝันเห็นบ้านหลังเดิมแปลว่าเลขเดิมจะมาเลขเดิมจะมาก็ซึ่งมาตรงกับสองแปดแปดสอง ฉะนั้นสองแปดแปดสองน่าลุ้นครับใครดูคลิปนี้อยู่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับพร้อมที่จะกลับมาแล้วแล้วอาจารย์ป่วยด้วย เหตุการณ์คล้ายๆปีก่อนปีก่อนก็ได้เข้าโรงพยาบาลสองข้องก็ช่วงนี้แหละ เลขก็เข้าแบบนี้ช่วงนี้ก็เหมือนกันครับจุกกระเพาะเหมือนเป็นนิ่วเลยนะครับน้ำหนักลงไปสี่โลเหมือนปีก่อนเลยนะครับ ก็เอาอีกแล้วก็น่าจะ มีเซอร์ไพรส์ใหญ่เพราะ เลขหกมาสองตัวแล้วเลขนี้ถ้าเข้าก็น่าจะเม็ดเดียวหรือว่าปงๆเลยไฟสิบ่ใหม่ซะบ่ อ๋อนะครับไฟมันช็อตนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็เลยจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดมาแก้บนปู่เพราะว่า เลขเข้าเลขรูดเลขวิ่งก็แก้เหมือนเดิมเพราะว่าสามงวดแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ ไปดูกันว่าในหนึ่งตุลานี้จะมีสองไหมหรือเลขธูปจะขึ้นมาตรงกันไหมถ้าขึ้นตรงกัน จัดเต็มครับผู้ขาเนี่ยเอ้าพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไหว้ปู่ก่อนมันสิดึก ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพจโดนปิดกั้นการมองเห็น ซึ่ง Facebook หลักก็มีปัญหาแต่โปรดระวังมิจฉาชีพโอ้ยทุกคนที่บอกว่าไปซื้อหวยกับบ้านนี้ที่อาจารย์แนะนำไม่เคยมีนะครับนั่นคือตัวปลอมแนะนำท่าน มันใช้รูปผมก็จริงแต่ไม่ใช่ผมนะครับอย่าไปหาเสื้อครับเอาง่ายๆแม่ข่อยยังถึงตัวเลยมือก้อนนะ เราไปสร้างงานครีมน้ำพี่ดิวที่ละพัดต้องเป็นเพจปลอม เรียกว่าแม่พี่ดิวเราเก็บไปทางได้แม่เด้อสนองถือตัวไปแปดร้อยครับนี่แหละขนาดแม่อาจารย์น๊อตตี้ได้นี่ นี่แหละครับเราก็ต้องระวังไม่ไม่มีใครช่วยเราระวังได้หรอกนอกจากตัวเราเอง เหมือนอะไรก็เหมือนเขาบอกแหละอัตหิอัตโนนาโถนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับเนาะซื้อเลขคือกันครับ อาจารย์ก็บอกเป็นเพียงแนวทางถ้าผมรู้ว่าออกอะไรนะป่านนี้ผมไม่ต้องทำงานครับผมนั่งขี่เครื่องบินเจ็ตแล้วนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าออกอะไรที่ใช้ก็โปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมโปรดมีสติเลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับเล่นให้มันถูกกฎหมาย มีสติแล้วก็อย่าไปทุ่มมากเพราะอาจารย์ไม่รู้ว่าออกอะไรถ้าอาจารย์รู้นะอาจารย์คงบอกขายบ้านขายรถแล้วอันนี้อาจารย์ก็ไม่เคยนะครับ เอาให้สนุกก็พอนะครับเนาะอย่าไปเล่นหลายพี่น้องใส่สตินะครับจะเป็นหลายคืออาจารย์นี่อาจารย์ก็ไปเล่นหลายเหมือนเทียละแสนหยอกหยอก <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับใช้สติเอาเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านไม่มีใครไปบังคับท่านถ้าผมเอาปืนไปจี้หัวบอกให้ซื้อนี่พอว่ากันอันนี้ผมไม่เคยบังคับนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไม่ชอบก็กดบล็อกไปนะครับเนาะอ่ะ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานะเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสกเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเมโตรุวนะคเนเคหวทุเมเขเตภุมาจยันตุเทวาจระทละวิสเมยคะคณปนาคาติทันตาสันติเกยังมุเนวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอะยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมทันตาธัมมัสสวนกาโรอะยัมมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาราโภปิโยนาคขันธริตังนะมะสอุอิมาจิสาธุเอ้ยปูองค์ดำ องค์ปูเวสสุวรรณ องค์ญามณีจันทา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ปูใหญ่ปูน้อยอาจารย์แม่มเจ้าที่เจ้าสถานปู่อนันตาพนังอุสา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ด้วยที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ โดยเฉพาะปู่องค์ดำปู่เวสองค์ญามณีจันทา มื้อนี้ลูกได้นำผลไม้เก้าอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าจำนวนสี่ชุดโดยมีบักแตงโมสาลีบักนัด บักเงาะบักแอปเปิ้ลบักส้มโอกล้วย บักองุ่น เป็นต้นนะมานำแก้บนปูในงวดที่ผ่านมาคือสิบหกกันยาที่มาเลขรูดสองตัว แล้วก็ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดมื้อนี้ลูกก็ไหว้น้ำเวียนน้ำกันเลยเด้อทั้งปูเวศปู องค์ดำและองค์ญาเนาะ มาแก้บนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ให้โชคให้ลาภลูกหลานแต่ว่าบัดนี้ลูกมาบนตอนหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ เลขของลูกให้ไปนี่ซื้ออะไรก็ได้นี่ขอให้มีสองนี่ลอตเตอรี่นี่ สองแปด สองห้าห้าแปดแล้วก็สองสามสองแปดสองห้าห้าแปดแล้วก็สองสามสามตัวมีสองห้าแปดไอ้สองแปดห้าสองแปดสามเม็ดเดียวสองแปดแปดสองขอให้มาเจาะเด้อปูเด้อละธูปที่จะจุดนี่อยากให้ขึ้นมาตรงกันก็ขึ้นมันจะได้เล่นง่ายซื้อง่ายเด้อปูเด้อขอปูเปิดเมตตาหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เกายางสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปูงดำปูเวทองค์ยามณีจันทา เด้อแล้วก็สิร่ำแก้บนได้เจ้าของให้ถ้าอยากให้แห่กองยาวคนหลายๆคือเก่าก็ให้มันเข้าติดต่อกันตอนนี้มันเข้ามาแล้วสามงวดให้งวดนี้เป็นงวดที่สี่เพราะมันเริ่มมาเริ่มเจาะเขาคือคือเก่าบรรยากาศเก่าจะกลับมา คนจะได้มากราบมาไหว้หลายก็จะได้แผ่บารมีปูในช่วงเขาพรรษาเด้อลูกก็กลับมารับใส่ปูแล้วเด้อสาธุมื้อนี้ก็สิร่ำให้จังสี่ก่อนน้องปูเนาะอ้าวนอกจากช่างตัดผม <laughs> น็อตนี้ไม่เคยก้มหัวให้ใคร <laughs> นี่เออหลังๆหลังๆคนคนจะว่าเป็นบ้าแล้วครับไม่เป็นไรปูเอาจัดให้ถ้าเขาอีกลูกอีลากลำโพงมาแต่เฮียนหนุนเด้อปูเด้องวดนี่ขันจ่อเขาเด้อลูกลากลำโพงมาให้ปูกันเด้อ ขอปู องค์ดำปูเวทองค์ยารับทราบเด้อสาธุเด้อมารับเอาเด้อผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าเก้าสี่เก้าดอกสี่ชุดเด้อสาธุอ่ะสี่จุดธูปแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวปักธูปก่อนครับ ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้เธอเรียกฉันลำไย <laughs> โอ้ยปูบอกเช่าลองดอก เนี่ยร้องหลบลิขสิทธิ์ไงครับ อ่ะเขาจะจุดอยู่บักแตงโมแม่นแม่นตอนจุดอยู่บักแตงโมเพราะว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์ ให้ได้โชคและให้ลาภก้อนใหญ่คือบักแตงโม จุดละเด้อพี่น้อง กี่นาทีแล้วนี่ โอ้ ยังจำไม่เคยลืมเลือนเอา ยีลากลำโพงพาแป้งมาแต่เฮียนหุ่นละบ่ให้อายคนเลย จันมาปูอยากอายคนแล้ว คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆแล้วเนาะคนมาไหวมานั่งถ่า ผมกับป่วยปูเอ้ยเจ็บท้องให้ลูกหายจากโรคภัยไข้เจ็บใหญ่เผยกับป่วยให้เราเศร้า แปลว่าแรกมาแล้วก็ขอให้โชคเด้อขึ้นตรงกันเลยเด้อมีสองเด้อ ถ้ามีสองนี่ก็จัดหนักเห็นบ่นี่ เว้าไปเจ็บท้องไปปู น้ำหนักลงสี่โลหุ่นกำลังอยากจอยพอดี แลนอยู่ตั้งโดนบ่ลง ป่วยปั๊บลงปั๊บโดด ไม่เห็นหกหรอเว้ยเอา เอาจำนี่ล่ะ เดี๋ยวที่ว่า ให้ไม่ตามสูตรเอา เอาให้ไม่ตามสูตรเอาจักหน่อยไปเร่งลั่นหลาย อ่ะเดี๋ยวจะไปไหว้ปูเวทาเด้อปูเด้อ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ สหัสเนโตเทเวนโตทิพะจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทเวนโตทิพะจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทเวนโตทิพะจักขุงวิโสทายิ เอา เบิกเนตรให้ไหม้แล้วบัดนี้ พลังมาแล้ว ยังจำไม่เคยลืมเหลือนคอยเตือนตัวเองโอ้ย หลังๆเขาจะว่านับถือแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ไปไหว้ผู้เวทกันแทนกล่องทั้งผุนเด้อบัดนี้ อ่ะ
เราค่อยมาดูตัวเลขกันนะ
ไหว้ปู่เวทก่อน พ่อขอโทษลูกเหยียบหางหมา อย่าย่างแห้งเด้อหักเด้อ ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ลูกศิษย์คือดีหัวแล้วเบิ่งไปหัวไปให้ยังดอกให้น้อง บ้าก็ข่อยก็ข่อยนี่ล่ะ จนมุนเมิดข่อยบ่ได้เข้ามา
นะครับอาจารย์ก็เตรียมดอกกุหลาบนะครับ เก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดนะครับ
คือมีหาล่ะ
เอาที่ที่เป็นว่าไหวนะ
โอ้ลูกศิษย์มาไหว้พร้อมบ่โอ้ ผู้ใดถือกับไม้แก้บนเด้อ ห้อยงวดนี้หาเอาลอตเตอรี่นะ ผู้ใดที่มีหนี้หาลอตเตอรี่เดี๋ยวก็เหมือนหนี้ดอก ใบเดียวก็รวยดอก ได้ไปซื้อหลาย ยามซื้อหลายบ่ถือตัว บางคนก็ไม่มีดวงนะเวลาอาจารย์ให้ถูกไม่ซื้อ เวลาซื้อเสือกไม่ถูก หนึ่งต้องไปแก้บนก่อนครับขอขมากรรมทุกวันสองใจแน่วแน่ศรัทธาครับ เดินไปด้วยกันเดี๋ยวก็ถูกครับจริงๆ ปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกกะ นำดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดมาถวายองค์ปู่เวทองค์ปู่องค์ดำองค์ยามนี้จันทาเด้อมารับเอาพร้อมผลไม้เก้าอย่างเด้ออันนี้ของลูกศิษย์เพิ่น ก็ขอบคุณเนี่ยช่วงเขามาสามงวดแล้วมาที่นี่ก็ขอต่อที่สิบหกไอ้ที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ลูกให้ก็คือซื้อลอตเตอรี่ยังไรขอให้มีสอง สองแปดสองห้าห้าแปดสองสาม สองแปดห้าแปดแล้วก็สองสามสามตัวมีสองแปดห้าสองแปดสามเม็ดเดียวคือสองแปดแปดสองกำลังจุดธูปขอให้ธูปผืนมาส้นกันเด้อสิได้ซื้อง่ายถ้าสำเร็จลูกจะนำดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุด ผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดถวายปู่เวทปู่องค์ดำองค์ยามณีจันทาเด้อให้คนกลับมาหลายๆเฮาจะได้มาแห่ซื้อเสียงบารมีแผ่ไก่ในช่วงเขาพรรษาเด้อลูกป่วยอยู่ ยายป่วยอยู่ก็ขอให้เศร้าเด้อแหลกมาแล้วก็ขอให้ เฮงๆปังๆสามตัวเด้อปู่เด้อสาธุ แล้วก็ เหรียญกำลังเฮ็ดเด้อปู่เด้อเหรียญรวยไม่เลิกของปู่นะเดี๋ยวพร้อมให้ ทุกคนบูชาย่ำแล้วผมเด้อปู่เด้อขออนุญาตไปเรียบร้อยแล้วเด้อสาธุ เอา เมื่อยครับบัดที่นี่ นั่นแหละดอกกุหลาบครับทุกคน สาธุสาธุ ถ่ายรูปก่อนวินครับบัดนี้ ว่าแต่แม่วินเจ้าของกับวิน โอ้นานนาเรียบเลยว่ะ จอยแป๊บเดียวป่วยแป๊บเดียว เอาพี่น้อง เตะบักหอยไปละ <laughs> ปูเขาพ่อแม่เรียกเขาไปดราม่าอยู่ดิใช่นะครับส่งพลังให้ย่าอยู่ แม่อาจารย์ก็ความดันขึ้นครับ ร้อยสี่สิบข้างล่างร้อยหนึ่งนะครับ ส่วนผมก็ ไม่ค่อยแข็งแรง รู้นะใจมันคิดไปเองมั้ง มีเห็ดหลินจือด้วยนี่ บางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็เมื่อย แต่ช่วงนี้เหมือนหายใจไม่ทันครับหลังๆเป็นบ้าย หายใจว่าทันมาช่วงนี้
เหนื่อยน้ำนั่นเนี่ย
แล้วมัน ทุกท้องบ่ ห่วยมือ
กระบังลมปอดดิ
หายใจว่าทันเนาะล้างมือ เนี่ยมือนี่ก็เมื่อยเลยนี่เนาะ ยาเอ้ยลูกได้นำผลไม้เก่ายางสีชูดอกกุหลาบเก้าดอกสีชูมาถวายองค์ยามนี้จันท่าองค์โป่งหลำองค์ภูเวศเด้อโปรดมารับเอาเด้อที่ให้โชคลูกหลานมาสามงวดแล้ววันนี้เป็นงวดที่สี่ขอให้มาจังๆเลขที่ลูกให้นะคือซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มีสองในหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองแปดสองห้า แปดห้าแปดสองสามสองแปดสองห้าแปดห้าสองสามสามตัวมีสองแปดห้าสองแปดสามเม็ดเดียวสองแปดแปดสองเด้อขอให้มาจังๆแข็งๆเด้อลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายองค์ย่ามณีจันทา มนตาวิชุลามณีนฤมาสเทวีแล้วก็องค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทนาคราชองค์ปู่เวสสุวรรณเด้อขอให้มีโชคมีลาภลูกที่ลากกองแห่ลำโพงมาแต่เฮียนหมดเด้อขอให้มาแข็งๆขออยากให้บรรยากาศเก่ากลับมา คนได้มากราบมาไหว้หลายๆในช่วงเขาพรรษานี่เด้อสาธุ ญารับลูกขอให้ธูปที่ขึ้นมาให้มันซื้อง่ายๆได้อญาเด้อ สาธุเนโตเรมโลริปะตุกุโสเรยิสาเนโต เอาเบิกเนตรไม่แล้ว ใครจะมากราบไหว้ก็มานะครับเดี๋ยว เอาง่ายๆ เวลาที่อาจารย์เคยรับลูกศิษย์ก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอืมเราก็มาประมาณช่วงนั้นแหละนะครับเนาะจะได้เจอกันนะครับ ก็บอกไว้บ่ายสองเฉยๆเผื่อเวลาไว้นะครับเนาะ มากราบไหว้ได้ตลอดเวลาช่วงนี้หาอะไรกินตามทางก่อนนะครับเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีร้านค้าแล้วมันมีร้านลูกชิ้นร้านเดียวเพราะว่าคนอาจารย์ไม่ลงสำนักคนก็ไม่มานะครับเนาะช่วงนั้นเราก็ผู้คนเยอะนะครับหากินง่ายนะช่วงนี้ก็กินอะไร ตามทางมาก่อนก็เปิดทุกวันครับยินดีต้อนรับทุกท่านใครจะมาขอพรเบิกเนตรให้ไหมล่ะมาขอเด้อโชคลาภเดี๋ยวเราไปดูธูปกันครับ อยู่ๆก็เหนื่อยครับทีนี้เอออยู่ซื่อก็หายใจบ่ทัน โอ้ตันดังพี่น้องเอ้ย ฮึหกสองตัวคือวางสั่น ห่วยหันออกของหกสองไปยังคือว่าได้งวดก้อนสิ ฮะรอลุ่นเบิง
มันจุดแดงมาก้อนเข่าไปดิได้เลยดิ หกสองตัวต้องเป็นหกสองสองหกอยู่แล้ว ปักหลักลุ้นตัวเลขกันนะครับ อาจารย์จุดไปเลย
แตกกลางพร้อมระวังหัก หกหกแม่บาทนี่ตัวสุดท้ายเป็นสองบ่อย่าว่าเถอะ
เป็นมาตัวเก่าอยู่ที่
เฮ้อ เอาล้อรุ่นเด้อพี่น้องรุ่นไปน้ำกัน ตอนนี้เห็นหกสองตัวเฮ้ยไอ้น่าจะแตกว่ะ เนี่ยเนาะ
ผ้าเครื่องบ่
แม่นเนี่ยมันน่าจะรับน้ำหนักไหว เป็นแต่แตกแล้วนี่หกกับผ้าครึ่งแล้วนี่ ให้ปูเอาดีๆเด้ ให้จุดใหม่อีกเด้ นี่ธูปที่ล่มครับพี่น้อง ผมเล็งเห็นก่อน เดี๋ยวสิล่มเดี๋ยวสิว่าเห็น เฮ้ยหกสามตัวไอ้ ซื้อจังไรล่ะหกสามตัว
สองหกเลย หกสามแล้ว
เป่าบ่ได้เลยเด้แตกเลยเด้นี่ เดี๋ยวมึงตีงนะเฮาผมถ่ายรูปก่อน หกสามตัว เยี่ยว่าดอก แม่นบ่
บ่เห็นยัง เจ็ด
บักโม่เลยสิใหม่บักโม่ใหม่ แม่เดี๋ยวเห็นอยู่บ่ ที่น้องจักเลขหยังเด้อบาทนี่ เจ็ดเจ็ดไหม สี่ สี่สี่บ่
หัวแหลมๆมัน
สี่สี่สี่หกหกสี่ แม่นบ่ หกหกสี่บ่ ฮะ
หมดแล้ว
เออเข้ามาระวังนะแตกนะ
อาจารย์บอกเห็นหกหกสี่นะครับเราเลขทะเบียน
แมนหกหกสี่ไปหกหกสี่เนาะทุกคนเลขอะไรนะครับ ทุกคนเห็นเลขอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับเนาะหกหกสี่เราตีอย่างนี้ครับหกสองสี่เพราะหกมีสองตัว หกสองสี่พี่น้อง เพราะว่าหกมีสองตัวเราตีเป็นหกสองสี่หรือว่าหกเก้าสี่ก็ได้นะฮะกลับหัวไว้ตัวหนึ่งแต่ถ้าตีตามหลักของอาจารย์ก็คือหกหกสี่หกสองสี่ตัดเล่นก็ อ่าหกหกเราไม่ต้องตัดก็ได้เราตัดหกสี่ หกสองมันออกแล้วเราอาจจะสองสี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งหรือหกเก้าอย่างนี้ก็ได้เนาะอืม โปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเอานะครับแต่ว่าถ้าซื้อตัวเดียวเลยก็คือหกสี่สี่หก หกสี่กับเก้าสี่เออกลับหัวเนาะ เรากลับหัวก็ได้หรือตีเป็นสองตัวก็ได้หกสองสี่ หกเก้าสี่ก็ได้นะครับเนาะ ถ้าเราจะซื้อง่ายๆก็ซื้อหกสี่กับเก้าสี่ก็ได้จะได้ไม่เยอะตัวนะครับเนาะฝากไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะ แต่กับมีสองอยู่เพราะว่าอย่างที่เราขอสองก็คือหกสองตัวแปลว่าในนั้นมีสองด้วยอาจจะเป็นหกสองสี่ครับทุกคนแน่ถ้าตีแบบนี้เลย อ่าอาจจะเป็นสองสี่ก็ได้ นะที่ในเลขเนี้ยนะครับเนาะสาธุครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วเด้อปูเด้อขอบคุณในไลน์เห็นตัวใดก็เอาตัวนั่นล่ะขอให้มีโชคที่ลูกตีก็น่าจะเป็นหกหกสี่ เขาตีตามหลักอาจจะหกเก้าสี่หรือหกสองสี่ก็ได้อ่าหกหกเข้าบ่เอาก็ได้ ใครอยากตัดก็ตัดได้ครับบ่ผิดครับหกสี่เก้าสี่สองสี่จังสี่ก็น่าสิได้เนาะปูเนาะโอ้ยสาธุเนาะ สาธุเด้อย่าเด้อสาธุสาธุเด้อปูเวศมีโชคมีลาภถ้าทุกอย่างเสร็จเราจะจัดงานไหว้ครูนะครับเดี๋ยวเจอกันในงานจะมีเหรียญแจกด้วยวัตถุมงคลรุ่นสามของสำนักก็จะเปิดให้ บูชาในราคาจองนะครับเนาะร่วมทำบุญด้วยกันนะครับอ่ะถือเลขจังมาไหว้ปูเด้อพี่น้องอย่าลืมถูกหวยให้มาเจออาจารย์อาจารย์จะลงรับแขกทุกวันช่วงนี้นะครับเนาะมาก็แจ้งลงศูนย์ลอตเตอรี่วันนี้วันก่อนมาจากกำแพงเพชรมาจากเพชรบุรีแล้วก็วันนี้มาจากสกลไม่ได้ลงมาเพราะว่าเนื่องด้วยจุกท้องนะครับแต่วันนี้ก็อาการก็อย่างที่เห็นครับผอมลงซูบลงนะครับก็ไม่เป็นไรช่วงไหนที่เลขเข้าก็จะป่วยแบบนี้ชินแล้วครับผมถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน อ่ะฝากด้วยครับใครอยากบูชาวัตถุมงคลเนาะอยากบูชาธูปอยากได้เสื้ออยากได้เหรียญของสำนักนะครับเดี๋ยวจะให้ถ่าย ไอ ดี ไลน์ ให้ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที เลขบัญชีคือบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นถ้าเป็น ไลน์ ไอ ดี อื่นก็คือปลอมทั้งหมดนะครับเนาะ ก็แถมให้ละกันผู้ใดบูชาเสื่อบูชาธูปก็ให้เข้ากลุ่มฟรีแล้วกันนะครับเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ไลน์ กันครับแล้วก็เพจนะครับตามนั้นเลยถ่าย ไอ ดี ไลน์ ได้ นี่นะครับ แอด ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที กดเข้าที่ไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะเพิ่มด้วย ไอ ดี ใส่แอดด้านหน้าแอดก็คือตัว A มีหัวเหมือนลอลิงนี่แหละแอด ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที G นะครับ G เล็กนะครับสองตัวตัว K ตัว X ตัว T นะครับไม่ลูกให้หลานทำให้ก็ได้กดปุ๊บมันจะขึ้นว่าอาจารย์น๊อตตี้ไลน์จริงจะเห็นเลขบัญชีบจกน๊อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับโปรดระวังด้วยนี่เพจจริงครับณัฐพงศ์สุพิษเฟสแล้วก็อจุดน็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่ตอนนี้ผู้ติดตามมันขึ้นไปเป็นแปดแสนแล้วนะครับเนาะเฟซก็หกแสนแล้วนะครับแล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวผู้ติดตาม เก้าแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับเพจจริงไม่ทักไปหาใครมั่วซั่วนะครับเนาะขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครแชร์วันนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยใครอยากเจออาจารย์มาหาอาจารย์ได้เลยเริ่มรับแขกตั้งแต่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปมาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะพี่น้องยังเลยพอนะพี่น้องเนาะจะมาแต่เช้าช่วงเช้าไม่ได้ลงนะครับขอเวลาส่วนตัวด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าจะมารับแขกทั้งวันคงไม่ต้องทำอะไรแล้วครับชีวิตบางคนอาจว่าเป็นยังคือบลงเร็วเนี่ยนะครับเราไปรอที่อื่นเรายังรอได้เลยรออาจารย์น๊อตตี้รอไม่ได้หรือครับนะครับฉะนั้นแต่ละคนจะมีเวลาส่วนตัวนะครับเนาะก็บ่ถึกไล่ออกกระบุญแล้วครับงานอาจารย์ก็ทำอยู่นะครับเนาะเออไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับเนาะอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับช่วงนี้ เบาซื่อๆซะ งวดนี้ฟังปากอาจารย์เด้อ มานะครับพี่น้องน่าจะมานะครับน่าจะมาแต่ก่อนข่อยสิว่าวางสิเด้ห้าแสนเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้เว้าบ่ได้เด้พี่น้องเดี๋ยวล่วงนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับก็ เอาเป็นวิทยาทานก็นั่นแหละคือเก่าแหละติดสองอะไรพี่น้องอ้าว I love you ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน กดแชร์ครับสวัสดีครับ